สวัสดีค่ะร้านเครื่องเสียง Specialist Car Audio จำหน่ายลำโพงแบรนด์ชั้นนำ High-End ทั่วโลกอย่างเช่น Audison นำเข้าจากประเทศอิตาลีให้แนวสไตล์ High Audio Merrell นำเข้าจากประเทศอิสราเอลให้แนวเสียงสไตล์เครื่องเสียงบ้าน ลำโพง อี เอส บี นำเข้าจากประเทศอิตาลีแนวเสียงสไตล์เครื่องบ้านหนักแน่นดูมีพลัง Infinity by Hammond นำเข้าจากประเทศอเมริกาให้สไตล์แนวแจ๊สฟังแบบสบายๆฟังแล้วรู้สึกผ่อนคลาย และส่วนเรื่องซับวูเฟอร์เช่น Sub บี เอ็กซ์ Axon ให้พลังที่นุ่มลึกและ Subbox อี เอส บี ซึ่งมีขนาด สิบ นิ้วให้พลังเบสที่หนักแน่น ยังไม่พอ อี เอส บี ยังทำซับหลุมยางอะไหล่ ซึ่งประหยัดเนื้อที่ใช้สอยเป็นอย่างมาก ยังไม่พอลูกค้าที่อยากได้พลังเบสที่ลึกและหนักแน่น เราแนะนำอยู่ สาม ยี่ห้อ ได้แก่ซับตู้สำเร็จ Hertz แปด กับ สิบ นิ้ว และซับตู้สำเร็จของ Audison มีทั้ง แปด นิ้ว และ สิบ นิ้ว ซึ่งมี Power Amp มาในตัวและอีกหนึ่งค่ายที่ขาดไม่ได้ซับตู้ แปด นิ้วกับ สิบ นิ้วของยี่ห้อ J Audio นำเข้าจากประเทศอเมริกา ลึกสุดใจจนหัวใจจะหลุดออกมา อีกหัวใจหลักที่ขาดไม่ได้คือ Amp ดี เอส พี การปรับจูนเหนือความคาดหมายได้แก่ Alpine นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น Amp S Zapco นำเข้าจากประเทศอเมริกา และที่สุด Amp ดี เอส พี Audison นำเข้าจากอิตาลี ส่วนเรื่องการ damp เก็บเสียงเพื่อลดแรงสั่นสะท้อนจากภาพนอกเข้าห้องโดยสาร เช่น damp เอส ที พี นำเข้าจากประเทศรัสเซีย และ damp Ground Zero นำเข้าจากประเทศ เยอรมนี ซึ่งสามารถเลือกแนวเสียงตามใจชอบได้เลยวันนี้กับร้าน Specialist Car Audio ทางร้านมีบริการรับติดตั้งนอกสถานที่ อย่ารอช้าที่จะยกระดับความบันเทิงของคุณ ตัดสินใจวันนี้ เพื่อรับประสบการณ์เสียงที่สมบูรณ์แบบ สนใจสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด ร้านตั้งอยู่ถนนรามอินทรา ยี่สิบแปด สามสิบ แล้วพบกันโอเคนะ